เมื่อเราถึง
แรปไง
หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกสิบเก้า subscriber เราจะทำอะไร
ใช่ เราจะโชว์ให้คุณดูว่าเรากินอะไรเป็นอาหารของเช้า
เราจะโชว์อาหารเช้าให้ดู
เออ
สวัสดีครับ ตอนนี้หกโมงเช้าแล้วนะครับ ผมมาที่บ้านมิกกี้เพื่อจะมากินอาหารเช้าด้วยกัน คุยกับสาวอยู่นะครับเอา
ต้อนรับเข้าสู่ Having a Bad Day ตั้งแต่เช้าเลย แล้วเราก็กินข้าวก่อนวันนี้ชีวะมาแต่เช้าก็มาปลุกผม
ช่วยเอาอาหารเช้าผมไปหน่อยครับ
อ้าวได้ครับโอ๊ยมาพร้อมกับไมค์ด้วยนะฮะ
เหตุผลอะไรที่เราต้องมากันแต่เช้าขนาดนี้
เพราะว่า sub อะไรนะเพราะว่า sub เราถึงไง sub sub เท่าไหร่นะ sub เท่าไหร่นะหนึ่งหนึ่งแสน
หนึ่งแสน
สอง
สี่สองสี่หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกสิบเก้า subscriber
เอ อเออจำไม่ได้ด้วยกูกำลังจะเจ็ดโมงแล้ว
สวยที่สุดนะฮะ เราก็เลยจะมา
ทำไมเรามากันเช้าขนาดนี้จะเริ่มจากอะไรก่อนดีครับพี่ชีวะอยากจะเริ่ม
อาหารเช้า
อาหาร คือปกติแล้วอาหารเช้าของผมที่ผมกินปกติจะเป็นข้าวไข่เจียว เห็ดหูหนูนะครับหรือว่าบางทีก็แหนมอืมหรือว่าจะเป็นข้าวไข่เจียวกับหมูสับแต่ว่าด้วยความที่ชีวะมาและชีวะเป็นมังเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นเห็ดหูหนูเพื่อจะ
มังอะไรครับมังอะไร
มัง โอ้ยพอพี่ชีวะมาเราก็ต้อง adapt อาหารเราให้เข้ากับเขาได้นะครับที่ผมชอบคือผมชอบกินไส้กรอกไส้กรอกนี่เป็นไส้กรอกที่ได้มาจากเซาท์แอฟริกาที่จับมาจากหมูที่นู่นแล้วก็ส่งตรงมาจากกรุงเทพ
ไปมาเองเหรอ
ไปมาเองไปมาเองมาเองไปเลือกไปเลือกเองก็ซื้อเซเว่นนั่นแหละซื้อเซเว่นมาเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วชอบกินไงชอบกินไงจะได้โชว์อยากรู้ว่ากินอะไรเนี่ยอ่ะแล้วพอชีวะมาเราก็จะกินอะไรมากขึ้นโดยที่ว่ามีเนี่ยเต้าหู้ทอดเอยที่พี่ชีวะกินได้นะครับของกินอร่อยอร่อยพี่ชีวะแล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกระหล่ำกระหล่ำดอกเออผัดกระหล่ำดอกไม่ใช่บรอกโคลีนะจ๊ะกระหล่ำดอกกับบรอกโคลีไม่เหมือนกันนะจ๊ะนะจ๊ะเด็กๆอ่ะแล้วที่ขาดไปไม่ได้ที่เวลาพี่ชีวะมาคือเราต้องมีน้ำตาน้ำปลาพริกให้เขาด้วยเขาเป็นคนกินเผ็ดมากๆนี่นะครับนี่ก็เป็นสวนอาหารส่วนอาหารของผมถ้าใครอยากรู้ว่าชอบกินอะไรก็คือข้าวไข่เจียวแล้วก็ไส้กรอกส่งมาได้นะอยากกินข้าวฟรีอยู่ช่วงนี้
นี่คืออะไรอ่ะ
หึนี่ข้าวนี่ข้าวนี่เป็นข้าวข้าวกล้องต่อไปจะเป็นสิ่งที่หลายคนอยากจะรู้ก็คืออาหารเช้าของพี่ชีวาฟ
อ๋อนี่ไง
อ้าว ไม่เขามีวันนี้เขาเอามาเองไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
พี่ชีวาสหรือว่าชีวาฟหรือว่าเยซูหรือพี่โตหรือว่าเขาชื่อชีวะครับ
ครับพี่มาลีครับ
ครับผมฮะเอ้ยเดี๋ยวช่วงหลังล้อเป็นอะไรนะคนประกอบคอมอ่ะเออชอบ <laughs> อ่านี่เพิ่งถ่ายคู่กันเฮ้ยเหมือนตอนวันโนยูมอเลยอ่ะ
ตอนแรกคนอาจจะคิดว่าเราจะแบบทำเพลงด้วยอาหารเช้าหรือแบบ
อืมอืม
แบบครีเอทีฟแบบเราเรา channel ทำเพลงนะเราจะแบบโชว์ความเทพหน่อยแต่ว่าเราจะอาหารเช้าตรง
อ่าใช่ อืม เออเราจะกินอาหารเช้าด้วยกัน
ๆเฮ้ยลืมบอกว่าตอนท้ายคลิปนี้เราจะประกาศจุดหมายต่อไปของ
อืม
เรา
challenge challenge ใหม่ใช่ไหม
challenge ต่อไปของเราถ้าใครข้ามไปดูเดี๋ยวผมจะห้ามห้าม
ผมจะจับอาหารเช้า
ห้ามข้ามไปดูเดี๋ยวเราจะบอกตอนท้ายคลิปว่า
เออ
รอบต่อไป challenge ของเราคืออะไร
อ่าโอเคถึงเวลาเป็นถึงเวลาพี่ชีวะแล้วไปเราจะส่งไมค์แล้วเราจะส่งกล้องเราจะสลับกล้องกันแบบ transition
Transition นะ
transition แบบ manual ว้าว
อุ้ยสวัสดีครับทุกคนคุณแม่พี่มิกกี้อยู่ตรงนี้เองนะครับถ้าเราอยากได้ insert ขั้นสูง ผมเอาอาหารเช้ามาจากบ้านเพื่อเสริมความ reality นะครับ นี่คือซีเรียลสองกล่องที่ผมกินอยู่ปัจจุบันนะครับ เปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้ามีแบรนด์ไหนเข้ามาผมก็จะไม่เปลี่ยน
อืมรับรับกินทุกแบรนด์
คุณอาจจะคิดว่านี่เป็นแค่กล่องซีเรียลธรรมดาครับแต่ข้างในกล่องนี้มีนม
อืม โอ้โหน่าสนใจเหลือเกินนมเดี๋ยวต้องถ่าย
ปาล์ม
insert อาหารเช้าป่ะ
บีโรอ่ะ
วีโร
โอ้โห ในกล่องนี้มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม
ทำไมถึงมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับ
เพราะผมต้องกิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม กับซีเรียลทุกครั้งนะครับ ซีเรียลมันจะได้ดูมีอรรถรสมากขึ้นนะครับ เราใส่
อืม
อันนี้มันก็จะแบบจืดๆหน่อยใช่ไหม แล้วก็อันนี้มันก็แบบช็อกโกแลตใช่ไหมแล้วต้องมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม เพิ่ม เพราะว่าช็อกโกแลตมันต้องชนะอันจืดแล้วต้องแบบไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ คือปกติไม่ได้กินสองนี้เป็นหลัก แต่ว่าเหมือนมีอันไหนก็กินอันนั้นนะแล้วตอนนี้มันมีสองอันก็จะผสมสองอันเลยนะครับ
แฮชแท็กเมนูของเยซูนะครับ
เดี๋ยวจะมาเทตอนนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวกินไม่ได้เผื่อใครทำซีเรียลไม่เป็นนะครับ อันนี้จะเป็นการสอนทำอาหารของกอร์ดอนแรมซี่ผมเรียนมา
อืม ต้องพูดเหมือน
เอ เอส เอ็ม อาร์
เอส เอ็ม อาร์
หล่นเราจะใส่ช็อกโกแลตไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม อะไรวะเนี้ย
โอ้โห น่ากินมากโอ้ ใครอยากจะสนับสนุนให้พี่ชีวะกินนมสนับสนุนไม่ได้นะครับโอ้โหสวยงาม
ใครอยากรู้ทำไมผมมีความสูง สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ มันมาจากการดื่มนมทุกวันนะครับ เมนูของเราเสร็จสิ้นแล้วครับ ผมว่ามันถึงเวลา
ถึงเวลากินแล้ว
ถึงเวลากินแบบ beauty blog เอ้ย travel blogger เอ้ย มันเรียกว่าอะไรวะ
Beauty Blogger Lifestyle
lifestyle blogger นะครับ ต้องทำไงวะ
หืม
อันนี้จิ้มอะไรอ่ะ อันนี้จิ้มนี้จริงปะ
ไม่น่าจะใช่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 
อื้อหือ ยังไม่เคี้ยวเลย อันนี้แหละน่าสนใจมาก เราต้องมีเม็ด เอ็ม แอนด์ เอ็ม อยู่ในช้อนอย่างน้อยหนึ่งเม็ดนะครับ อืมยังไม่ได้เคี้ยวอีกอะพวกบล็อกเกอร์เขาต้องพูดว่าอะไรวะ อร่อยมาก มันเข้มข้นมากๆเลย ความจืดและสุขสุขภาพดีของไออันเหลืองๆผสมกับช็อกโกแลตและ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่มันรวมกันได้มีแนบเนื้อ
I wanna know you more till it feels right, till it feels right. If you want mine, I think I'll make it right. 'Cause
พวกเราก็เริ่มจะอิ่มกันแล้ว เราจะมาประกาศโกครั้งต่อไปกันเลยดีกว่า ผมรู้ว่าทุกคน
อืม
hype มากๆ ที่จะรู้เมนูอาหารกลางวันของเรา น่าตื่นเต้นกว่านี้แน่นอนนี่เราอุตส่าห์ตื่นเช้ามาก
เออ เออ
นี่มันหกโมง หกโมงเช้าหรือหกโมงเย็นวะเจ็ดโมงเช้าแล้ว
เออเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า
เออเราเลยจะโชว์อาหารกลางวันเมื่อถึงสองเอ้ยเท่าไหร่วะกูไม่เคยจำได้สองแสนล้าน
อืม สองเท่าไหร่นะสอง สองแสน
เอ้ยไม่ใช่
สอง สองแสนหนึ่งหมื่น
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน subscriber เราจะโชว์อาหารกลางวัน
พัน
เหตุผลที่เราเลือกตัวเลขนี้เพราะว่า
อืม
ยี่สิบเอ็ด เป็นเลขโปรดของผม เลขเก้าเป็นเลขโปรดของมิกกี้
อืม
เราเลยปุ้มป้ามปุ้มป้าม
อืม
เลขอาจจะไม่สวยเท่ารอบที่แล้วเพราะว่า
เออ เราที่แล้วมันก็เลยใช้เลขนั้น
อะไรวะ
อืม
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe
กดไลค์เราด้วยนะจ๊ะ
กดไลค์ให้เราด้วยเมื่อถึงนั่นแหละ สองล้านเอ้ย
เอ้ยสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเออ
เราจะโชว์ดูอาหารกลางวันคืออะไร นี่คือความลับระดับโลกอันดับสองรองจากอาหารเช้าวันนี้
เออ อืม ใช่
อย่าลืมกดซับกันด้วย ขอบคุณทุกคนที่ไฮป์มาดูคลิปที่มีสาระที่สุดในช่องเรา
ใช่มีสาระมากอันนี้สนุกมากเลยนะอะไรมันเนี่ย